Go, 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 go.
ไปไป คลิปก่อนนั้นนี้ไลฟ์ไม่ได้ อ้าวไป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 โรงเรียน โอ้ทำไมใส่เสื้อตัวนี้มาล่ะวันนี้
What?
<laughs> เปล่า ทำไมเปลี่ยนมาใส่เสื้อตัวนี้
Which one? The skirt. Why? Yesterday I read it. Why you didn't see it? I like it.
เอาเมื่อวานก็ใส่เหรอ
Yes. Why you don't notice it?
เอาไป
Like a boxy thing. What?
ระวังรถนะ นี่เอา go อะไรนะ อ่ะปั่นปั่น ปั่นแล้วเข้าสายแล้ววันนี้ มัวแต่เล่นแมวอ่ะ บอกให้รีบแต่งตัวก็ไม่รีบแต่ง
I want to
ฮะ
If I want to go see I can.
ก็รู้แล้วแต่ว่าถึงเวลามาโรงเรียนก็ต้องรีบแต่งตัวเห็นไหมวันนี้สายเลย ไม่ทันเพื่อนแล้ว
I did.
เฮ้ยทำไมใครมันทิ้งขยะกลางถนนโอ้ย <laughs> เหยียบอะไรพ้นเลย <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ทิ้งขยะวะ
Yeah, there's a lot of drinks on the floor today.
Yeah, it's naughty people.
Disgusting.
<laughs> อยู่เหยียบขวดน้ำพุ่งเลย
I didn't know.
เนี่ยถังขยะอยู่แค่นี้ไม่เอามาทิ้ง
Open that day. I didn't know it was open.
อะไรนะ
I didn't know it was open.
มันไม่โอเพนแต่มันสเปรดเลย
Yeah, no, I didn't know it was open.
อ้าวไป Brake brake brake. โอเค brake waiting here wait for รอไฟแดง ไฟเขียวก่อน โอเค green แล้ว เขียวแล้ว go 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 อ่ะปั่นปั่นอย่าลงถนนนะฮะ จะเหยียบ เหยียบอีกแป๊ะ
It's slippery out. I'm one of Elizabeth's swan.
สวอนอีกแล้วเหรอ
Yeah, I'm a swan. Yeah, get it? I'm a swan.
อยู่เป็นหงส์เหรอ
Yeah, I'm a swan.
สวอนคือหงส์ในภาษาไทยครับลูก
Yeah. Yeah, no, I'm at home. I'm one of Elizabeth. Hello.
อยู่อยากเป็นหงส์
Yes, I am one of Elizabeth's swan.
เออ
I'm a Queen Elizabeth Swan. Yeah, but didn't know she was actually dead though.
รู้แล้วตาย
But like King Charles is still in the hospital though, isn't he? Is he already dead though?
ยังชิงชาวยังไม่ตาย
How? Is he still alive?
อืม
He survived.
ใช่ยังรอด
He survived from cancer.
เออชิงชาวเป็นมะเร็ง
He survived.
ยังไม่ตาย ใช่ยังไม่ตายสบายอยู่ยังมีชีวิตอยู่
Yeah, he survived from cancer.
อืมนั่นแหละ
So they donate the cancer to somebody else.
จริงป่ะ
No, I don't know. I'm just asking.
อ่ะถึงแล้วต้องเอ็นแล้วเอาปั่นไปปั่น
Bye.
เสร็จ bye bye
Bye. Bye bye.